นะ
ต้องเป็นคนกาฬสินธุ์
ครับเราก็ใช้ บัตรประจำตัวประชาชนแล้วพอดีเลขาเราเนี่ยเป็นนาย
เฉพาะเรือท้องถิ่นบ้านเราห้ามเอาคนละเอียดนะเพราะว่าคนละเอียดก็ฝึกซ้อมอยู่แถวบ้านผมอยู่เพราะว่ามันจะไปแข่งที่ไหนผมเพิ่งรู้ว่ามีเรืออาจคือรับจ้างไปพายให้วัดกลางนครพนมผมเพิ่งไปเห็นคนบ้านปักกันยาผมว่าทำไมมาเยอะจังเขาบอกว่าคนทางไหนเขียนพี่น้องเจ้าของเขาจะมาอย่างมาพายเนี่ยเพื่ออย่างเพื่อจะมาแข่งของบอเพื่อนครพนมมือปืนเราไปรบยูเค ฝ่ายการรับประท้วงเชิญครับ ปีที่แล้วมีปัญหาอะไรไหมครับเชิญครับ
ครับทางคณะก็เตรียมความพร้อมนะครับ ก็ 100% นะครับสำหรับที่จะบริหารจัดการในส่วนนี้ครับขอบคุณครับ
ปีที่ผ่านมามีปัญหาไหมครับ
ไม่มีครับผม
ได้เลยครับ ต้องมีกติกานะ ฝ่ายติดตามประเมินผลนี่แหละฝ่ายติดตามประเมินผลผมขอเพิ่มสถิติด้วยนะครับร่วมสถิติด้วยสถิติจังหวัดเดี๋ยว
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรือ 55 ฝีพายกับเรือยาวท้องถิ่นทั่วไปนะครับที่จะต้องพักอยู่นะครับ
คณะกรรมการที่24คณะกรรมการจัดหาที่พักและฝีพายเรือครับเชิญครับ
ครับก็สำหรับที่พักเรือและฝีพายนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ทางสถานศึกษานะครับโดยจะได้รับความอนุเคราะห์
ก็ฝากดูแลนะครับว่าอย่างน้อยๆเขาว่ากาฬสินธุ์บ้านเราก็ ขออย่าให้มีดราม่านะครับ เราต้อง
กราบเรียนท่านประธานสถิต วันนี้มาในนามตัวแทนของ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งเป็นคณะกรรมการจัด ได้จัด งบประมาณ ให้กับการแข่งขัน เรือยาวประเพณีระดับจังหวัดกาฬสินธุ์ นั้นไว้
เชิญครับ ก็ตั้งไว้เหมือนเดิมใช่ไหมครับเชิญพูดหน่อยเหมือนเดิมเนาะเพราะฉะนั้นนี่ตามร่างเดิมก็คืออบต แล้วเจ้าภาพก็รวมเป็น5อบตที่เป็นเทศบาล 20,000 ไม่เกี่ยวกับเจ้าภาพนะครับไป4อบตส่วนอบตก็สนับสนุน 10,000 ก็ถือว่ามีการตั้งงบประมาณไว้นะครับ โอเคขอบคุณนะครับต้องขอบคุณอบตผมชื่นชมนะผมชื่นชมของกมลาไสยจริงๆว่าเวลาจัดงานผมได้มาร่วมงานบ่อยอาจจะเป็นเพราะผมมาร่วมงานบ่อยผมเห็นความพร้อมเพรียงของอบตนะครับ ผมคะแนนเต็มร้อยผมไม่ตัดสักแต้มเลย ผมให้หน่อยสุดยอดเลย ไม่ใช่ให้เงินมาอย่างเดียวนะมาร่วมงาน ไอ้ให้เงินมาเนี่ยผมก็ทำได้แต่การมาผมดีใจแทนอะไรอำเภอนะ ถ้าได้ทีมงานแบบเข้มแข็งก็ทำงานได้ดีนะครับ ผมสบายใจนะครับไป เป็นไงบ้าง ความพร้อมของสถานที่สนามแข่ง ไปเลยค่ะ ท่านประหลัดนั่นแหละเชิญ
นะครับที่อยู่วัดชัยมงคลนะครับ ที่มีปัญหานะครับ ส่วนที่จอดรถส่วนใหญ่ก็จะจอดอยู่ตาม
ท่านนายก คุยกันไว้นะครับโปรโมทเอาไว้ว่าเรืออย่างนั้นอย่างนี้ความปลอดภัยของพี่น้อง 100% จากหัวมัน ถึงไหนแล้วสถานประชาสัมพันธ์แล้ว
นี้ก็คงจะจัดด้วยความเรียบร้อยครับ
ปีที่แล้วเปิดนะ ซึ่งการจัดงานครั้งนี้เรามี เรือขนาดใหญ่ 55 ฝีพาย และก็ 40 ฝีพาย และก็เรือท้องถิ่นนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากขอเชิญชวนพี่น้องนะครับได้มาเที่ยวในการจัดงานครั้งนี้ในระหว่างวันที่ 22 ถึง 25 กันยายน 2566 งานของเรานะครับ สนามนี้ถือว่าพิเศษตรงที่ว่าระยะทางการแข่งขันเราจะอยู่ที่ประมาณ 400 กว่าเมตรนะครับเหมือนการปล่อยเรือใน 100 เมตรเลยครับมันไม่มันท่านพี่น้องมาชมนะครับว่าความมันจะเกิดขึ้นนะครับเรามีเรือมาจากภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแล้วก็มาครบทั้ง4ภาคก็แล้วกันพี่น้องครับมาแข่งขันที่สนามของเรานะครับในวันที่ 22 ถึง 25 กันยายน 2566 ที่จะถึงนี้นะครับเป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ยังเชิญชวนพี่น้องได้มาเที่ยวจังหวัดกาฬสินธุ์ถิ่นไดโนเสาร์มากราบไหว้พระธาตุยาคูซึ่งอยู่ห่างจากบริเวณแข่งเรือเพียง 6-7 กิโลเมตรนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศได้มาเยี่ยมชมจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรามาเที่ยวงานประเพณีแข่งขันเรือยาว งานแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราครับ ยิ่งใหญ่แน่นอนครับเราพร้อมเรามีสินค้าโอท็อปไม่ว่าจะเป็นผ้าแพรวาผ้าประจำอำเภอของจังหวัดกาฬสินธุ์ทั้ง 18 อำเภอและมีสินค้าโอท็อปที่เป็นฝีมือของพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ที่สำคัญเรามีอาหารอร่อยมีกุ้งตัวอย่างใหญ่ให้ท่านรับประทานอาหารเชิญนะครับ